ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวย ชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ คลิปนี้ผมจะมี trick นะครับ trick ในการที่เราจะพิจารณาพระเนื้อดำนะครับ พระเนื้อดำของหลวงพ่อกวยนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่า <coughs> เวลาเราดูตามสื่อโซเชียลนะครับเขาลงขายเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาแยกไม่ออกนะครับว่า ขายเช่นพระรุ่นนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เนื้อดำเขาจะระบุไว้แค่เนื้อดำนะครับ ซึ่งเราเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้เนื้อดำเนี่ยมันเนื้ออะไร นะครับ ผมต้องบอกว่า พระของหลวงพ่อกวยนะครับ ที่เป็นเนื้อดำเนี่ยมีทุกอย่างนะครับ เนื้อผงพุทธคุณ เนื้อ <coughs> ดินที่ผสมใบลานนะครับ เนื้อดินจุ่มรักนะครับ เรียกได้ว่าทุกอย่างที่คนอื่นเขาทำหลวงพ่อทำหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งก็ต้องควรที่จะอย่างน้อยๆก็ต้องรู้นะว่าไอ้เนื้อดำเนี่ย คุณขายเป็นเนื้ออะไรนะครับ อย่างน้อยๆคุณก็ต้องสอบถามว่าเป็นใบลานไหม นะครับ เป็นผงผสมใบลานไหม เป็นเนื้อจุ่มรักมาไหมนะครับ หรือเป็นเนื้อดินดินดำและดินดำดำมาจากอะไรนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็น ผมว่ามันก็ต้องควรที่จะรู้เนาะนะครับ ไม่ใช่ว่า สักแต่ขายอย่างเดียวขอให้มันดำๆขาวๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยผมเองก็จะมีทริคเปรียบเทียบนะครับ คือ การที่จะมาบอกว่า ผงดำเนี่ยมันต้องดูสีประมาณนี้ ดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือบรรยายด้วยคำพูดบางครั้งก็ยากนะครับ มันยากอยู่ คือบรรยาย ให้เป็นคำพูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำนะครับว่า เราควรใช้การเปรียบเทียบ นะครับ มีพระในบ้านเท่าไหร่ งัดออกมาให้หมดนะครับ ผงใบลานกายภาพเป็นยังไง ช่วงอายุขนาดนี้เป็นยังไง นะครับ เนื้อดินดินดำเนี่ยนะครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าดินดำมันมีด้วยเหรอ นะครับ ผมบอกว่า มันเกิดจากการผสม นะครับ มันเกิดจากการผสม ต้องบอกว่า หลวงพ่อเป็นคนที่วิริยะนะครับ เนื้อดำโดยปกติ คือเนื้อดินปกติก็คือดินธรรมดาทั่วไปหลวงพ่อก็ทำนะครับ เนื้อดินดำนะครับ ผมยกตัวอย่างนี้ เนื้อดินดำเนี่ยเกิดขึ้นจากการผสม ผงใบลานนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ใบลานเนี่ยมันก็คือใบลานเก่าๆบ้างนะครับ มันคือใบลานจริงๆนะครับ สมัยก่อนเนี่ย เช่นใบลานที่ผุพังแล้วนะครับ มันก็เหมือนคัมภีร์เก่าๆนะครับ เขาก็เผานะครับ เผาแล้วผสม ลองนึกภาพนะครับ ว่าเป็นเนื้อดินเนี่ยนะครับ แล้วมาผสม ทำให้ดำขนาดนี้ได้คุณคิดว่ามันยากไหมนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันก็มีแค่ เครื่องโม่ นะครับครกเอย นะครับ ลองนึกภาพว่าสมัยที่หลวงพ่อทำพระถอดพิมพ์นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะอันนี้เนื้อยกตัวอย่างนี้ก่อนเนื้อดินดำอันนี้จะเป็นก่อน 2,500 <coughs> นะครับ เป็นเนื้อดินผสมผงใบลาน เผานะครับเผาให้แล้วก็ผสมให้มันดำผมคิดว่ามันต้องใช้ปริมาณ มหาศาลเลยแหละนะครับ มันถึงได้ ทำพระได้พอสมควรแต่ต้องบอกว่า มันก็มีน้อยนะครับต้องบอกอย่างพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อทำอ่ะน้อยมาก นะครับน้อยมาก ผมเองก็ต้องบอกว่า ผมมาจากคนที่ศรัทธาท่านแล้วก็สะสม นะครับแล้วก็ค้นหาอะไรเป็นของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยพระอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่าไม่สากล ของผมว่าไม่สากลนะครับมันไม่มีอยู่ ในระบบเพราะว่าอะไรเพราะมันน้อย นะครับมันน้อยแต่ที่ผมเอามาทำเพราะว่า คุณนึกภาพว่าการที่จะ ทำเนื้อดินให้ผสมให้มันดำขนาดนี้ได้ต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโคตรวิริยะเลย นะเป็นคนที่โคตรตั้งใจนะครับแล้วพระหลวงพ่อทำไว้หลากหลายนะครับอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะแรงอย่างนี้มันจะมีดำเนี่ยมีหลักง่ายๆอ่ะมี3ประเภทนะครับ1คือผงพุทธคุณ ผสมใบลานนะครับ แบบนี้ก่อนดูไปก่อนนะ2ก็เป็นเนื้อดินผสมผง นะครับ3เนื้อดิน จุ่มรัก นะครับ เบื้องต้นนะครับให้เราดูกายภาพก่อนนะครับสังเกตได้ช่วงอายุอันนี้ก่อน 2500 นะครับอันนี้ออกว่าหน่อยดูปี 15 อันนี้ก็ช่วงเวลาใกล้ๆกันนะครับเป็นพระที่ทำช่วงเวลาใกล้ๆกันก็เป็นขาโต๊ะอกใหญ่นะครับเนื้อผงพุทธคุณ ผสมใบลานนะครับ ทีนี้ผมแยกแยะคร่าวๆว่าทางกายภาพดูยังไงก่อนเนื้อผงผสมพุทธคุณ เนื้อผงพุทธคุณผสมใบลานเนี่ยนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นผงพุทธคุณเพราะฉะนั้นผงเนี่ยมันก็จะมีหลักการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ มันก็จะมีคราบนะครับคราบเขาเรียกว่าคราบผงปูนอ่ะผ่านการเวลามาครับแล้วมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับขึ้นจากเนื้อเหมือนคนมีสิวอ่ะคุณนึกเอาแล้วกันนะครับเหมือนคนมีสิวทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงจากเนื้อขึ้นมานะครับดูงี้เห็นไหมมีคราบเหลืองๆเนี่ยก็คือพวกตัวผสมตัวประสานอ่ะนะครับสมัยก่อนจะเป็นน้ำมันตังอิ้วจะเป็น กล้วยจะเป็น น้ำตาลอ้อยเคี่ยวคือบอกให้เลยทุกอย่างครับไม่ต้องไปสนว่ามันจะคือน้ำมันตังอิ้วอย่างเดียวนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนนะครูบาอาจารย์เราอะ เรียนมาเนี่ยมีหลายตัวประสานนะครับไม่ต้องไปสนหรอกว่ามันจะอะไรขอให้เป็นแค่ตัวประสานแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ผสมกับผงผสมกับใบลานเผาเนี่ย นะครับ มันก็ใช้ได้แล้วนะครับดูการเปลี่ยนแปลงนี้ต่อไป ดิน ผสมใบลานนะครับ ดินเนี่ย ดูคร่าวๆเนี่ยมันก็คือการที่มีความอะไรล่ะดินมันก็จะเนียนๆแน่นๆเนาะเนียนๆแน่นๆกว่า นะครับเนียนๆแน่นๆกว่า ผงถูกไหมลองเทียบกัน2อันนี้ก่อน นะครับอันนี้ใบลาน ผงผสมใบลานอันนี้ดินนะครับ ดินผสม เพราะฉะนั้นเนี่ยกายภาพดูง่ายๆนะครับว่า มันก็คือ <coughs> มันก็แตกต่างถูกไหมครับมันก็แตกต่าง ดินก็จะมีความแน่นๆเนียนๆดูจากด้านหลังที่กดมือก็ได้ ลองดูกันนะครับดิน นะครับแน่นเนียน แล้วก็ มันก็จะมีของเนี่ย มันมีผงเนี่ยครับมันก็เกิดแคลไซต์ขึ้น แคลไซต์มันก็จะเป็นผงที่ผุดจากเนื้อเอาง่ายๆ ละอองที่มาผุดจากเนื้อนะครับมันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับองค์นี้เราก็สังเกตได้ นี่ความ นะเทียบกับ ผงพุทธคุณ ผสมใบลาน เรียกเนื้อใบลานก็ได้อันนี้ดินผสมใบลานมันก็คร่าวๆละ ต่อมา ดิน อันนี้ดิน ดิน แล้วจุ่มรักมาบางๆนะครับจุ่มรักมาบางๆนะครับความแน่นเนียนก็คล้ายๆดินนะครับแต่จะออกจะเข้มกว่า สังเกตง่ายๆเรา หาส่วนพื้นที่เปิดเนี่ยนะผมขอวาง เราหาส่วนที่เปิดนะครับส่วนที่เปิดนะครับ เห็นไหมครับข้างล่างชั้นข้างล่างก็จะมีเนื้อดินอยู่นะครับเห็นไหม มันก็คือถูกจุ่มรักมาเล็กน้อยนะครับอันนี้จุ่มมาบางๆถือว่าบาง แล้วรักก็แห้ง พอสมควรนะครับ คือง่ายๆถ้าเกิดเราก็สงสัยว่านี้มันดินผสมไหมหรือว่าจุ่มมาหน่อยๆจุ่มรักมาหน่อยๆเนี่ยเราก็หาส่วนพื้นที่เปิด เฮ้ยมีดินอยู่อีกชั้นหนึ่ง ดูอย่างองค์นี้ครับส่วนที่เปิดก็เจอดินอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมครับเขาจุ่มมาบางมากบางมากจะมีดินเห็นเนื้อดินอยู่ นะครับข้างหน้าข้างหน้าจะเขาทำมาเนียนมาก นะครับดูผงใบลานอีกทีเวียนดูนะเราก็จะเปรียบเทียบมันได้คือง่ายๆว่าเราหา พระ นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออื่นก็ได้มานั่งดูว่าเอ้ยใบลานน่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง กายภาพของใบลานเป็นยังไงนะครับมันเกิดอะไรขึ้นในของความเป็นใบลานผงใบลาน ดู อันนี้เอวใหญ่ หลังพระศิวลีนะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าผมแนะนำนะช่วงนี้ หลังพระศิวลีเนี่ย <coughs> มันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับไปไกลแล้วนะครับมือกลางๆก็ขายกัน 4,000 5,000 นะครับระดับประเทศเขาก็ขายหลุดหมื่นแล้วแต่เอาง่ายๆนะคุณจำเนื้อแบบนี้ไว้นะครับว่า ขอให้ผ่านเนื้อนี้นะครับ ถ้าเขาบอกว่าเก่าองค์เป็นหมื่น 4-5,000 ยันหมื่นนะครับแต่ เนื้อใหม่กิ๊กไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแล้วบอกเป็นใบลานนะครับก็ลองจดจำเนื้อนี้ไปนะครับแล้วก็ลองดูว่าผ่านเกณฑ์เนื้อนี้ไหม นะครับผ่านเนื้อแบบนี้ไหมอันเนี้ยเนื้อใบลาน เนื้อผงผสมใบลาน คุณก็ยึดได้นะผมก็อยากทำไว้ว่า คุณอยากซื้ออยากเล่นอยากซื้ออยากขายนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยให้เก่าผ่านองค์นี้หน่อย นะครับก็คือแท้แน่นะครับ แต่ถ้าพระตำหนิที่เขาขายกันก็อันนี้แล้วแต่นะครับว่าถ้าคุณอยากขายคุณก็หาพระที่มันตำหนิแบบเขาขายไป แต่พระแบบนี้แขวนได้นะครับขึ้นคอแบบสบายใจ นะครับลองดูกายภาพของใบลานองค์นี้อีกหน่อยเนี่ยใบลานผงผสมใบลาน นะครับมีการเปลี่ยนแปลงคราบน้ำ <coughs> คราบน้ำมันมันก็ขึ้นมาอยู่บนที่สูง ไม่ว่าจะเป็นตัวประสานอะไรก็ช่างเหอะนะครับมันก็ขึ้นมาอยู่บนที่สูง ข้างล่างก็จะแห้ง ดูด้านหลัง เห็นไหมครับมีคราบ ผุดขึ้นมาบนเนื้อเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวผสมแล้วก็พวกแคลไซต์ ดูกายภาพของดินจุ่มรักมันหน่อยๆนะครับ ด้านหน้าจะดูยากนะครับ แต่เราก็วิธีการง่ายๆเราก็ต้องหามันต้องมีแหละในส่วนที่มันเปิด นะครับเจอแล้วดินนะครับเนี่ยดินเรื่อยๆอยู่ ฉันเห็นดินเรื่อยๆ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้เปิดมาก็เป็นดิน นะครับ ส่วนเนื้ออย่างเงี้ยผมแนะนำนะครับเจอให้เก็บเลยนะครับของหลวงพ่อแน่นอนอันนี้เป็นผ้าถอดพิมพ์ นะครับเป็นผ้าถอดพิมพ์ วิธีการนะครับก็คือ <coughs> สมัยก่อนเป็นพิมพ์หน้าเดียวนะครับอันผมอยากให้ฟังเรื่องนี้หน่อยเพราะผมมองว่า พระแบบเนี้ยของหลวงพ่อ ไม่มีใครสนใจเลยนะครับทิ้งกว้างหมด นะครับเป็นพระกดมือหน้าเดียวนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะกดใบหน้าก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเส้นคออยู่ นะครับเป็นภาพพิมพ์โบราณเนี่ยเขาจะกดหน้าก่อน กดหน้านะครับเขาก็จะปั้นเนื้อเล็กมาแล้วก็กดหน้ามันจึงเกิดไอ้รอยเส้นคอน่ะเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมอะไรที่เป็นยุคโบราณเนี่ยเขาจะกดใบหน้าก่อนนะครับกดเพื่อให้ใบหน้าติดชัดแต่องค์นี้กดไหม องค์นี้ไม่ได้กดนะครับอันนี้มันก็หมายความว่าไม่ ถ้ากดแล้วแท้แล้วไม่กดแล้วไม่แท้ไม่ใช่มันก็คือหลักการพิจารณานิดนึงบางทีอ่ะเขาทำเนี่ย นะครับเขาทำเนี่ยเขาอาจจะบางคนเนี่ยมันหลายมือนะครับเขาก็กดเลยแต่สังเกตดูใบหน้าไม่ค่อยติด นะครับใบหน้าไม่ค่อยติด อ่ะ เนี่ยเจออย่างเงี้ยครับ เป็นการเขาเรียกว่าเชิงช่างถูกวิธีแน่นอนนะครับพอกดหน้าเสร็จปุ๊บเขาก็กด ส่วนตัวองค์พระขึ้นมานะครับ เนี่ยพระแบบนี้ครับผมเป็นคนหนึ่งที่มาจากคนที่ศรัทธาท่านแล้วก็เก็บ นะครับเอามาให้เผยแพร่นะครับว่าพระอย่างเงี้ยเนี่ยครับว่ากดมือนะครับพอกดเสร็จเนี่ย วิธีการทำให้มันติดรายละเอียดติดชั้นนะเขาต้องกด กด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 ก่อน กดให้แน่นเพื่อรายละเอียดของ เนื้อหาเนี่ยเข้าไปติด ในบล็อกนะครับ พอจะเอาออกนะครับเขาก็ดันออก นะครับ ดันออกเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งใบหน้านั่นจะมีการรอยคูดนะครับ เนี่ยครับใบหน้าท่านจะมีรอยคูดออกจากบล็อก เนี่ย นะครับมันก็จะมีรอยคูดเล็กๆอยู่ โดยเฉพาะใบหน้าจะเยอะหน่อยนะครับเพราะเขาแกะใบหน้าได้ลึก นะครับ โอเคผมว่าก็มันก็เป็นทริคสั้นๆเนาะเอามาแค่ ให้ทุกคนเนี่ยแยกแยะนะครับหรือแล้วก็สำหรับบางคนก็งงว่าไอ้พระเนื้อดำเนี่ยมันคืออะไรบางคนก็พิมพ์ขายแต่เนื้อดำเนื้อดำนะครับผมก็เป็นทริคง่ายๆนะครับเอามา เรียกว่าเป็นแนวทางแล้วกันเนาะนะครับว่า ไอ้พระเนื้อดำเนี่ยของหลวงพ่อกวยนะครับท่านทำมามีอะไรบ้างต้องบอกว่าท่านทำไว้ทุกแนวแหละครับผมบอกให้ทุกแนวจริงๆใครก็ทำอะไรหลวงพ่อทำหมดนะครับหลวงพ่อชอบทำพระนะครับทำไว้ให้ใช้ โดยเฉพาะที่เป็นเนื้อดินที่ผสมผงแบบนี้นี่ นะครับมันยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้อง เรียกว่าโคตรวิริยะเลยโคตรตั้งใจไม่ง่ายหรอกคุณลองว่างๆมานั่งทำเล่นๆก็ได้เอาเนื้อดินนะดินกองๆด้วยให้มันละเอียดละเอียดด้วยไปหามานะครับแล้วทำไงได้ให้มันดำแบบเนี้ย คุณเอาแล้วกันว่า ยากไหมนะครับ ผมก็ฝากไว้คิดลองไปทำดูได้นะครับผมเองอ่ะก็ พยายามที่จะเอาพระที่ทันท่านนะครับ ที่ทันท่าน อย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้พระย้อนยุคเอาง่ายๆเนี่ย องค์เนี้ยผมเคยขายอยู่แค่800ไม่มีใครสนใจนะครับเคยขายนะแต่ตอนนี้ไม่ขายแล้ว800แต่ไม่มีใครสนใจนะครับ โอ้โหเขาต้องบอกว่าเอาของปี39อ่ะ นะครับเหรียญน่ะสวยๆอ่ะเขาเล่นกันเป็นหมื่นแล้วนะครับไม่ได้บอกว่า พระย้อนยุคของพ่อไม่ดีไม่น่าซื้อไม่ใช่นะฟังคนละประเด็น คุณต้องฟังดีๆผมกำลังบอกว่าพระที่ทันท่านตอน ท่านทำด้วยมือตอนที่ท่านมีลมหายใจมันก็เป็นเสน่ห์ อย่างหนึ่งที่มันเหมือนเราซื้อของศิลปินคนหนึ่งอะนะครับแล้วเขามีลายเซ็นแล้วทำด้วยมือเป็น handmade ที่เขาทำตอนมีชีวิตอะคุณว่ามันทรงคุณค่าไหมล่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้เรื่องแพงถูกผมไม่รู้นะครับแต่ทุกวันนี้ก็คือ มันเกิดการเขาเรียกว่า ไม่สากลไอ้คำว่าไม่สากลเนี่ยเป็นการอย่างหนึ่งก็คือทำลายพระหลวงพ่อเยอะแยะนะครับอันเนี้ยเนี่ยก็บางคนก็บอกไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ ไอ้นี่หนักเลยไม่ใช่ นะครับนี่ก็หนักเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เล่นเนี่ยว่าหน่อยดุกท่านเสกเองเนี่ยนะครับพระสังกัจจาย เมตตาค้าขายนะครับหลวงพ่อชอบช่วยเหลือคน เนี่ยราคาไม่กี่บาทนะครับ ถูก และถามว่า ถูกคุณค่าแค่หลักร้อยบาทเนี่ยทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอ่ะผมมองว่ามันก็ดีกว่า ขายผ้าได้สมมติอ่ะ พระย้อนยุค ต้องแยกนะเดี๋ยวเพิ่งไปประเด็นดราม่าแต่พระย้อนยุคนะครับ พระย้อนยุคเป็นเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อมา 8,000 ขายได้ 10,000 <coughs> กำไร 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทคุณ เอาแค่กินข้าวอย่างเดียวไม่เกินอาทิตย์ก็หมดนะครับแต่คุณแขวนพระเนี่ยพระสังฆจายเนี่ยนะครับ คุณลงทุนแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับแล้วทำให้คุณชีวิตคุณดีขึ้นทำให้ ครอบครัวคุณดีขึ้นโอ้โหผมบอกให้นะ คุ้มยิ่งกว่าคุณมีเงิน 2,000 อยู่ในกระเป๋าอีกเพราะอะไรเพราะสิ่งที่มันตามมาที่มันตามมามันมีคุณค่ามากกว่า 2,000 นะครับชีวิตคุณดีขึ้นครอบครัวคุณดีขึ้นการเงินคุณไม่ขาดนะครับเงิน 2,000 ในวันนั้นกับคุณมีแบบนี้ไว้ใช้ เนี่ยคุณมีแบบนี้ไว้ใช้เนี่ย อันไหนมันน่าที่จะลงทุนมากกว่ากัน นะครับผมไม่ได้บอกว่าพระย้อนยุคไม่ดีนะแยกแยะนะอันนั้นเขาขายกันแพงมันก็เรื่องของการขาย นะครับฟังให้จบแล้ว ค่อยเอาไปดราม่า นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดแล้วก็อันนี้เป็นทริคที่ผมแนะนำให้คุณเอาไปใช้ในการพิจารณาพระเนื้อดำของหลวงพ่อนะครับ ถ้ามีเนื้ออื่นอีกก็จะเอามาทำให้ดูนะครับตอนนี้ผมมีแค่นี้นะครับก็เอามาให้คุณเป็นแนวทางในการพิจารณานะครับ ก็ฝากไว้นะครับเพราะผมเองก็ทำไว้ให้เป็นแนวคิดนะครับอย่าลืมนะครับแนวคิดผมไม่ได้บอกว่าพระของผมแท้ หรือเก๊นะครับไอ้แนวคิดของผมเนี่ยมันอยากให้คุณไป คือถ้าไม่มีแนวคิดเนี่ย ผมก็หวั่นนะครับว่าวันๆเอาแต่ซื้อขายกันเนี่ยแล้วก็เนื้อดำเนื้อดำเนื้อดำ สุดท้ายนะถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะเนื้อดำคืออะไรไม่รู้ นะครับรู้แต่ขายได้อย่างเดียวจบเฮ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ดูจนถึงท้ายคลิปขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่ บางคนก็อุดหนุนผมนะครับเพราะว่าหนึ่งเองผมเอามาเผยแพร่สองผมเองก็ต้องขายไปบ้างเพื่อ ดำรงชีวิตนะครับผมไม่ได้อิ่มทิพย์นะครับจะได้ ทำพระของหลวงพ่อไปแล้วก็อิ่ม โดยไม่ต้องกินข้าวไม่ใช่ผมยังต้องกินข้าวผมยังก็ต้องเอามีปัจจุปัจจัยไปซื้อบ้างนะครับพระเองผมก็ต้องซื้อมานะครับไม่ได้มาฟรีๆ นะครับมันก็เป็นอยู่ในโลกของปัจจุบันที่เราต้องซื้อต้องขายกันนะครับ เพราะเพื่อการดำรงอยู่เพื่อปากท้องนะครับ แต่แนวคิดของผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณไปซื้อพระด้วยตัวคุณเองนะครับ <coughs> ไม่ต้องมาซื้อผมก็ได้คุณไปเดินซื้อเองแล้วก็ใช้วิธีคิดของผมเนี่ยไปซื้อนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณมากๆขอให้คุณทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอให้หลวงพ่อคุ้มครอง เมตตาทุกๆคนนะครับผมชัชเมืองจันท์